วนมาซีกนี้นะคะ จบแถวที่5ก็ยังเป็นโซ่3ค่ะ X ที่สับปะรด นับห่วงเหมือนเดิมนะคะ 2ห่วง 3 4 5 6 7ค่ะ แล้วก็โซ่3ตัวขั้นลายค่ะ 2หลักแล้วก็โซ่1ขึ้นหลักที่3จบแถวที่5ของชั้นที่4นะคะ สับปะรดชั้นที่4ต่อแถวที่6เลยค่ะ โซ่4พลิกงานกลับ แล้วก็ถักวนกลับมา ขึ้นตัวขั้นลาย 2หลัก เพิ่มห่วง เพิ่มโซ่นะคะ เป็นโซ่4 X แล้วสับปะรดก็จะถูกลด ห่วงลงไป ห่วงที่1 2 3 4 5 6 สับปะรดเหลือ6ห่วงค่ะ แล้วก็โซ่4ตัวขั้นลายขึ้นปกติ ค่ะ ช่วงแถวนี้เราจะเพิ่มโซ่ แล้วก็ลด สับปะรด ลดห่วงสับปะรดนะคะ ลายแรกตรงผ่าหน้านะคะ ลายถัดไปค่ะ ก็โซ่เป็นโซ่4 X สับปะรดจะเหลือ6ห่วง 1 2 3 4 5 6 โซ่4ต่อไปก็ตัวคั่นลายค่ะ ลายที่2นะคะ งานจะวนเหมือนกันไปเรื่อยๆค่ะจนจบแถวเลย อันถักอีกลายหนึ่งนะคะ โซ่4 x แล้วก็โซ่3ห่วงสับปะรดนะคะ 2ห่วง 3ห่วง 4 5 6 เสร็จแล้วก็โซ่4พันหัวเข็มค่ะ ตัวคั่นลาย
เอ๊ะโทรมานะมิ้นเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวคุยแป๊บนึง
ค่ะ โอเคเนี่ยค่ะ ลายแบบนี้ ค่ะ วนรอบงานเลยนะคะ